ช่วงแฟรนไชส์ขายดีสนับสนุนโดยแฟรนไชส์ขายดีทัดดาวทุกอย่าง 20 นำเข้าและจำหน่ายขายส่งสินค้าราคาเดียว หลากหลายประเภท สินค้าดีมีคุณภาพ ทันสมัยแถมราคาถูก งบลงทุนเริ่มต้นเพียง 79,000 บาท สนใจเปิดร้านโทร 092-687-8777
รวมแฟรนไชส์ลูกชิ้นที่ไม่ต้องใช้งบเยอะก็รวยได้เร็ว ถ้าคิดจะขายอาหารปิ้งย่าง เมนูที่ง่ายที่สุดก็คือลูกชิ้นปิ้ง ลูกชิ้นทอด แต่ไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นปิ้ง ลูกชิ้นทอด ก็ล้วนเป็นสินค้าที่ซื้อง่าย ขายง่าย ทานได้ทุกวัน แถมยังราคาไม่แพง การลงทุนไม่สูง แค่ขยันและตั้งใจทำอย่างจริงจัง ก็สามารถมีเงินใช้หมุนเวียนได้ และเพื่อเป็นทางเลือกให้กับคนที่กำลังมองหา หรือสนใจอยากลงทุนกับแฟรนไชส์ลูกชิ้น ทางเว็บไซต์ thaifranchisecenter.com ก็ได้เตรียมแฟรนไชส์ลูกชิ้นที่ใช้งบไม่เยอะ มาให้ลองเลือกไปลงทุนกัน จะมีแบรนด์ไหนบ้างไปฟังกันเลย 1. ไจแอ้นลูกชิ้นปลาระเบิดเถิดเทิง เป็นแฟรนไชส์ลูกชิ้นยอดฮิตที่คนรู้จักเยอะมาก พร้อมให้คนสนใจเริ่มต้นได้ง่ายๆ กับชุดทดลองขายด้วยงบเพียง 3,990 บาท เหมาะสำหรับคนที่มีอุปกรณ์อยู่แล้วบ้าง และจะได้รับวัตถุดิบพร้อมขายที่เมื่อขายหมดก็จะมีรายได้กว่า 4,100 บาท ซึ่งสามารถคืนทุนได้ในทันทีนอกจากนี้ยังมีอีกหลายแพ็กเกจให้เลือกลงทุนตามความเหมาะสม เช่น ชุดตลาดนัดพกพา ชุดป้ายพร้อมอุปกรณ์ ชุดรถเข็นเต็มรูปแบบเป็นต้น โดยทุกชุดจะได้รับอุปกรณ์วัตถุดิบพร้อมขายจำนวนมาก มูลค่าของแถม เมื่อนำไปขายสร้างรายได้จะคืนทุนทันที เป็นสินค้าง่ายๆ เข้าถึงคนทุกเพศทุกวัย สามารถทานเล่นได้ทุกที่ทุกเวลา ที่สำคัญไม่มีค่าธรรมเนียมรายปี ไม่มีส่วนแบ่งจากยอดขาย ยิ่งขยันยิ่งขายได้มาก รับกำไรแบบเน้นๆ สนใจลงทุนแฟรนไชส์สอบถามข้อมูลโทร 085-253-5588 2. ซูโม่ลูกชิ้นปลาระเบิดบาทเดียว เป็นแฟรนไชส์ลูกชิ้นที่ขายดีมากๆสำหรับแฟรนไชส์ซูโม่ลูกชิ้นปลาระเบิด 1 บาท มีแพ็กเกจการลงทุนให้เลือกหลากหลาย ค่าแฟรนไชส์เริ่มต้น 1,990 บาท ถือได้ว่าราคาไม่แพงเลย เมื่อเทียบกับอุปกรณ์การขาย วัตถุดิบที่ได้รับ เช่น ลูกชิ้นปลาระเบิด 10 กิโลกรัม ไส้กรอกค็อกเทล ปลาเส้น น้ำจิ้ม และอื่นๆ อีกมากมาย พร้อมคู่มือการทอด การขาย และเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้ลงทุนทุกคนอีกทางไม่มีเก็บค่าธรรมเนียมรายเดือน รายปี ไม่มีส่วนแบ่งจากยอดขาย แต่ละวันขายได้เท่าไหร่ หากลบค่าเช่าที่ ค่าใช้จ่ายจี้ปะถะ ก็เหลือเป็นกำไรให้ผู้ลงทุนตามนั้น สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร 082-498-6999 089-209-0088 3. อู้ฟู่ลูกชิ้นปลาเยาวราชแฟรนไชส์ลูกชิ้นทอดกินง่ายซื้อง่ายการลงทุนมีให้เลือกถึง 9 แพ็กเกจ โดยราคาต่ำสุดที่ 2,900 บาท เป็นชุดทดลองขายเหมาะสำหรับคนที่มีเคาน์เตอร์และอุปกรณ์ขายอยู่แล้ว และจะได้รับป้ายอูฟูพร้อมสิทธิ์การซื้อสินค้าในราคาแฟรนไชส์ของแถมที่แถมไปเมื่อขายหมดจะมีกำไรทันทีได้แก่ ลูกชิ้นปลาเยาวราช 10 กิโลกรัม ลูกชิ้นกุ้งระเบิด 10 กิโลกรัม ปลาเส้นอินทรีเป็นต้น และแน่นอนว่าลงทุนครั้งเดียวจบ ไม่มีส่วนแบ่งยอดขาย ไม่ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมรายปีใดๆทั้งสิ้น สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร 085-105-5888 4. ราชาลูกชิ้นหมูระเบิด อีกหนึ่งแฟรนไชส์ลูกชิ้นที่ได้พัฒนาลูกชิ้นจนมีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ สามารถนำไปทอดหรือปิ้งก็ได้ตามต้องการ คนที่อยากมีธุรกิจแต่มีงบประมาณจำกัด สามารถเลือกลงทุนเริ่มต้นได้ที่ 2,900 บาท เป็นชุดราชาติดป้าย เหมาะสำหรับคนที่มีอุปกรณ์การทอดอยู่แล้ว แต่ถ้าหากต้องการชุดลงทุนพร้อมอุปกรณ์เพิ่มเติมก็เลือกแพ็กเกจอื่นๆได้ 5. ป๊อกอายลูกชิ้นปลาระเบิด ชูจุดเด่นด้วยราคาสินค้าแค่ 19 บาท เป็นแฟรนไชส์ลูกชิ้นราคาสุดประหยัดที่ลูกค้าสามารถซื้อได้แบบไม่ต้องคิดมาก และแบรนด์ป๊อกอายนี้ถือเป็นเจ้าเก่าแก่นานกว่า 9 ปี เปิดขายแฟรนไชส์ในราคาเริ่มต้น 1,590 บาท หรือจะเลือกแพ็กเกจอื่นที่เหมาะสมกับตัวเองก็มีให้เลือกมากมาย ทุกชุดมีวัตถุดิบแถมให้ฟรีในครั้งแรก หากขายหมดจะมีรายได้กว่า 2,000 บาท 6. ณศาลูกชิ้นหมูปิ้ง แฟรนไชส์ลูกชิ้นหมูเกรด A ได้เครื่องหมายรับรองคุณภาพอาหารจากเชลชวนชิม ขายส่งลูกชิ้นให้กับร้านค้าและคนสนใจ ราคาลูกชิ้น 150 บาทต่อ 1 กิโลกรัม มีลูกชิ้นประมาณ 200 ลูก สร้างรายได้ประมาณ 330 บาท มีกำไรเบื้องต้นประมาณ 180 บาทต่อกิโลกรัม พร้อมกันนี้ยังมีน้ำจิ้มสูตรเด็ดแถมให้ เป็นอีกทางเลือกในการลงทุนที่น่าสนใจ 7. ลูกชิ้นทิพย์ ลูกชิ้นทิพย์ผลิตภัณฑ์ภายใต้บริษัทพงศลาดิสทริบิวชั่นจำกัด ลูกชิ้นทิพย์เปรียบถึงรสชาติที่แสนอร่อยกลมกล่อม เป็นแฟรนไชส์ลูกชิ้นที่มีจำหน่ายในห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป งบประมาณการลงทุนเริ่มต้น 6,900 บาท เป็นอีกหนึ่งแฟรนไชส์ที่ลงทุนน้อยแต่กำไรดี และไม่มีข้อผูกมัดใดๆทั้งสิ้น 8. แจ็คลูกชิ้นปลาระเบิด แจ็คลูกชิ้นปลาระเบิดใช้ลูกชิ้นที่มีคุณภาพได้มาตรฐาน จึงทำให้เมื่อทอดออกมาระเบิดทุกลูก กรอบนอกนุ่มในหอมไม่เหม็นคาว มาพร้อมกับน้ำจิ้มสูตรเด็ด เป็นแฟรนไชส์ลูกชิ้นที่ลงทุนน้อยกำไรสูงคืนทุนเร็ว ขายง่ายดูแลไม่ยาก เหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่กำลังมองหาธุรกิจส่วนตัว หรือเป็นรายได้เสริมให้กับครอบครัว 9. ลูกชิ้นปลาระเบิดตูมตาม ต้นตำรับตามือ แฟรนไชส์ลูกชิ้นปลาที่ใช้เงินลงทุนต่ำมากๆ แต่ให้กำไรมากกว่า 60% หรือประมาณ 110 บาทต่อลูกชิ้น 1 กิโลกรัม แถมมีจุดเด่นตรงสูตรน้ำจิ้มพริกสด ที่การันตีความแซ่บแบบถูกปากคนไทยแน่นอน เปิดมานาน 10 ปีแล้ว ซึ่งได้รับการตอบรับที่ดีจากลูกค้ามาโดยตลอด งบในการลงทุนเริ่มต้น 1,900 บาท 10. ลูกชิ้นนิกุ แฟรนไชส์ลูกชิ้นปิ้งนิกุมีความโดดเด่นตรงที่สูตรลูกชิ้นเอ็นหมู เอ็นเนื้อที่อร่อยไม่เหมือนใคร ใช้เงินเริ่มต้นเพียงแค่ 2,900 บาท ไม่ต้องเสียค่าสมัครสมาชิกรายปี รายเดือนที่สำคัญคือ มีการจำกัดพื้นที่ในการขาย 1 สาขาต่อ 1 ตลาดเท่านั้น จึงไม่ต้องกลัวในเรื่องของการแย่งลูกค้ากันระหว่างสาขา 11. ลูกชิ้นนายน้อย แฟรนไชส์ลูกชิ้นนายน้อยลงทุนเริ่มต้นที่ 2,900 บาท มีเมนูให้เลือกขายทั้งลูกชิ้นเนื้อ ลูกชิ้นไก่ ไส้กรอก โดยร้านการันตีว่าสร้างรายได้ต่อเดือนอย่างดี เพียงขายแค่วันละ 200 ไม้ แต่ถ้าขายได้ 500 ไม้กำไรก็ยิ่งมากขึ้น ถือเป็นอีกหนึ่งแฟรนไชส์ที่ลงทุนน้อยแต่กำไรจัดหนัก 12 ลูกชิ้นรสเด็ด แฟรนไชส์ลูกชิ้นปิ้งรสเด็ด และก็รสเด็ดสมชื่อด้วยสูตรน้ำจิ้มที่เป็นเอกลักษณ์บวกกับลูกชิ้นหมูเกรดคุณภาพ ราคาไม่แพง ลงทุนเริ่มต้นเพียง 3,000 บาท ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกดีๆสำหรับใครที่อยากเริ่มต้นทำธุรกิจ แบบลงทุนน้อยทำเป็นอาชีพหลักก็ได้ หรืออาชีพเสริมก็ดี 13 ลูกชิ้นหมูนายชนะ แฟรนไชส์ลูกชิ้นหมูนายชนะ ภายใต้การบริหารงานของบริษัท แม่ประยูนอาหารไทยจำกัด ทำธุรกิจนี้มานานกว่า 10 ปี มีจุดเด่นที่ลูกชิ้นทำจากเนื้อหมูถึง 95% และมีความสดใหม่ผลิตแล้วส่งวันต่อวัน ผู้สนใจลงทุนสามารถซื้อแฟรนไชส์ได้ในราคาเพียง 5,000 บาท โดยผู้ซื้อแฟรนไชส์จะมีกำไรหลังหักต้นทุนแล้วอยู่ที่ประมาณ 40-50% จากยอดขายรวมทั้งหมด 14 ลูกชิ้นดวงดาว เป็นสินค้าแหวกแนวกับลูกชิ้นที่มาพร้อมผงปรุงรส อร่อยกับลูกชิ้นแบบไม่ต้องมีน้ำจิ้ม แฟรนไชส์ลูกชิ้นดวงดาว ขายส่งอยู่ที่ 150 บาทต่อกิโลกรัม สามารถขายต่อได้ขั้นต่ำ 250 บาท มีกำไรทันที 100 บาทต่อกิโลกรัม หรือลงทุนแบบแพ็กเกจเริ่มต้นที่ 3,700 บาท 15 ลูกชิ้นปิ้งเปิดซิง เริ่มต้นธุรกิจจากการขายส่ง ค่อยๆ พัฒนามาเป็นการหาตัวแทนจำหน่าย มาถึงการขายในระบบแฟรนไชส์ที่ทำให้ธุรกิจเติบโตได้เร็วที่สุด จุดเด่นคือรสชาติลูกชิ้นที่ผลิตจากวัตถุดิบชั้นดี มีทั้งลูกชิ้นหมูสูตรนมสด และลูกชิ้นเอ็นหมู การลงทุนเริ่มต้นที่ 3,900 บาท แถมลูกชิ้นให้อีก 10 กิโลกรัม และน้ำจิ้มรสเด็ด เหมาะสำหรับคนที่มีรถเข็นของตัวเองอยู่แล้ว หรือหากต้องการแบบมีรถเข็นก็เลือกแพ็กเกจอื่นได้ตามความเหมาะสม 16 ลูกชิ้นจัง ลูกชิ้นจังภายใต้การผลิตของบริษัทลูกชิ้นจังดิสทริบิวเตอร์จำกัด มีประสบการณ์ในธุรกิจยาวนานกว่า 30 ปี ผลิตลูกชิ้นสด สะอาด ใช้วัตถุดิบชั้นดี สามารถนำไปประกอบอาหารได้หลากหลาย และสามารถดัดแปลงเป็นลูกชิ้นทอดสร้างรายได้ให้กับคนที่อยากมีรายได้เพิ่ม จุดเริ่มต้นของแฟรนไชส์มาจากการออกงานที่เมืองทอง และมีคนสนใจถามเรื่องการลงทุนเป็นจำนวนมาก ปัจจุบันลูกชิ้นจังเปิดขายแฟรนไชส์มายาวนาน และมีสาขาทั่วประเทศกว่า 600 แห่ง และยังขยายสาขาไปต่างประเทศอีกด้วย
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube ThaiFranchiseCenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ